สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูลูกหมูนะคะ วันที่ 5 คลอดได้ 5 วันแล้วนะคะ ว่าน้องจะตัวโตแค่ไหนนะคะอู้เด็กๆอยู่ทางนู้นค่ะ เรามาผิดที่ผิดทางค่ะทุกคน เพิ่งจะได้ 5 วันนะคะ ลูกหมูป่าของเราคลอดวันที่ 2 นะคะ ตรงกับวันหวยออกพอดี นี่อู้ทุกคน ลายเริ่มเด่นชัดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็วิ่งเร็วทุกตัว อุ้ยแม่เพื่อนจะห่วงนิดนึงนะคะทุกคน ตัวดำนะคะ แม่บัวเงินนะคะ เป็นแม่ของเจ้าหมูป่านะคะ นี่ค่ะทุกคน 6 ตัวแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ ก็เริ่มวิ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะทุกคน โตไวมากนะคะ 5 วัน กำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะ นี่ค่ะ 5 วันแล้วนะคะทุกคนนี่ลายเริ่มเด่นชัดขึ้นนะคะ เริ่มอ้วนขึ้นเนาะ นี่ค่ะ มาแล้ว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 เดินมาแล้วเดินมาแล้ว นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะ แม่เขาจะห่วงมากนะคะ ช่วงนี้นะเพราะว่าเพิ่งคลอดใหม่ๆนะคะ นี่ลูกหมูก็ เดินทั่วคอกเลยนะคะ ตอนนี้ยังกินอาหารไม่เป็นนะคะ ก็กินนมแม่อย่างเดียวเลยนะคะ นี่แม่บัวเงิน เห็นไหมคะ ทุกคนน่ารักมากเลย ก็มีชาวบ้านนะคะมาจับจองไปแล้ว3ตัวนะคะ เป็นตัวเมีย2ตัวผู้1